ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ถูกเบลล่าแย่งบท เปิดบ้านหลังใหม่ แพร์ พิชชาภา กินเปลือกทุเรียนแทนข้าว เล่นเรื่องแรก กินเปลือกทุเรียนแทนข้าว เปิดบ้านหลังใหม่ แพร์ พิชชาภา พิสูจน์ตัวเอง 15 ปี ทำดีแต่ถูกเบลล่าแย่งบทดัง พูดถึงชื่อของแพร์ พิชชาภา พันธุมจินดา หลายคนอาจจะไม่รู้จักเธอคนนี้เป็นใคร แต่ถ้าเอ่ยชื่อถึงพิไลสะใภ้รองแห่งบ้านแบ้แล้ว หลายคนจะต้องร้องอ๋อ แต่ให้พูดถึงผลงานละครเธอแล้ว แพรคือนางร้ายลูกรักของช่อง 3 ที่มีละคร on air ไม่ขาด จบเรื่องนั้นต่อเรื่องนี้อยู่เสมอๆ สำหรับคนที่เป็นแฟนละครช่อง 3 หลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาของสาวแพรกันอย่างแน่นอน เพราะแพรมีผลงานเกือบทุกล็อต เหมือนจะเป็นนางร้ายลูกรักของช่อง ซึ่งงานนี้สาวแพรรีบชี้แจงกับเราทันทีว่า เธอไม่ได้เป็นลูกรักและในช่อง 3 จะมีคนเล่นบทร้ายน้อย แต่ไม่ใช่ว่าจะมีเธอแค่คนเดียว คนอื่นก็เล่นได้ดีเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ตนเองนั้นมีโอกาสที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ เลยได้มีโอกาสทดลองบทร้ายหลายแบบ ซึ่งต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจ และให้โอกาสนี้กับเธอ จึงทำให้หลายคนเห็นหน้าเธออยู่หน้าจอไม่ขาด แต่เมื่อถูกทักว่าเป็นนางร้ายหน้าซ้ำ แต่ character แต่ละเรื่องก็ไม่เหมือนกันแน่นอน มีความร้ายที่แตกต่างกันออกไป แพรทำงานมาประมาณ 6 ปีครึ่งแล้ว เล่นละครกว่า 20 เรื่องแล้ว ดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสมากๆ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ในช่อง 3 ผู้จัดทุกเรื่อง พี่ๆน้องๆ นักแสดง ทีมงาน ตั้งแต่เข้ามาจนถึงวันนี้ แพรไม่เคยคาดหวังว่าจะต้องเป็นนางเอก แค่เข้าวงการก็ยังงงอยู่เลยว่า เขาเรียกเรามาได้ยังไง แพรไม่คิดว่าจะต้องเป็นนางเอก ตอนเข้ามาแรกๆ ไม่ได้มองว่าจะวางตัวเองอยู่ตรงไหน แค่เรารู้สึกว่ามีโอกาสเข้าวงการ มันเป็นอาชีพที่แพรไม่ต้องเดินไปสมัครงาน รู้สึกว่าตัวเองโชคดี และจะทำตรงนี้ให้เต็มที่ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเหมือนทิศทางการได้รับบท มันไปในทางบทร้าย แม้แต่ตัวของสาวแพรเองยังยอมรับกับเราแบบไม่อายว่า ละครเรื่องกงกรรม กับบทของพี่ไลทำหลายคนได้รู้จักนักแสดงชื่อ แพร์ พิชชาภา พันธุมจินดามากขึ้น เราอยากอยู่ในวงการนานๆ ด้วยคำว่าคุณภาพ ไม่ใช่ข่าวที่มามาไปไปจนได้มีโอกาสมารับบทดีจากละครเรื่องกงกรรม ขอบคุณพี่แดงธัญญามากๆ ที่พี่แดงเชื่อมั่นว่าแพรทำได้ ซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาเล่นบทดีๆแบบนี้ เพราะเคยแคสบทเรนูด้วยการชักชวนของพี่ที่ดูแลนักแสดง ด้วยความที่พี่แดงเคยดูผลงานแพรมาก่อน ก็ไว้วางใจให้มารับบทนี้ ซึ่งแพรก็ไม่ได้คาดหวัง แต่ก็ขอทำเต็มที่ ให้มาแคสก็ทำ ซึ่งแพรมองว่าไม่อยากจะไปแข่งกับคนอื่น เพราะเราก็เป็นเพื่อนกัน พอมาเล่นจริงๆ แพรได้รับบทพี่ไลตอนแรกงงมากว่าพี่ไลคือใคร เพราะตอนที่ทีมงานโทรมาแจ้งว่าได้เล่นละครเรื่องกงกรรมเป็นพี่ไลนะ ก็งงแต่ก็ดีใจที่ได้งานแล้วโทรไปอวดแม่ แต่พอได้บทแล้วมาอ่านถึงกับอึ้งเพราะบทดีมาก จนทำให้เธอนั้น ได้อยู่ในวงการด้วยความสามารถที่แจ้งเกิดจากบทพิไลนั่นเอง เรื่องหัวใจของเธอนั้น ต้องบอกเลยว่าแม้จะมีข่าวคราวกับสองพระเอก อย่างอเล็กธีรเดชและแชมป์ชนาธิปแต่เธอก็ได้ปฏิเสธและไม่ได้สานสัมพันธ์กับทั้งสองแต่อย่างใดนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Social News Update ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ